คนที่เกิดวันจันทร์ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 21-27 กรกฎาคม 2567 ในเรื่องสุขภาพค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณเครียดค่ะ วิตกกังวลนะคะ ปวดหัวค่ะ อาจจะมีอาการไมเกรนขึ้นนะคะ ความดันขึ้นได้เลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เรามาระวังโรคภูมิแพ้กำเริบค่ะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทำให้ท่านรู้สึกไม่พอใจ หรืออาจจะไม่เคารพผู้ใหญ่นะคะทำให้เขาว่าตำหนิมานะคะทำให้คุณเครียดค่ะ วิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ควรเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก่อนนอนให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ทำบุญถวายดอกบัวนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ ถวายน้ำให้พระนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ